สวัสดีพี่ๆทางบ้านทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะทางร้านณัฐากาญจน์ของเราก็ได้ออกมารับเช่าพระแถวแถวบางคูวัดค่ะ พี่ท่านนี้นะคะส่งรูปพระมาชุดหนึ่งนะคะ ทางร้านเราดูเข้าท่าก็เลยนัดดูองค์จริงกัน สถานที่ที่เวลานัดเจอนะคะ ก็ในปั๊มในห้างง่าย ๆค่ะ พี่ๆทางบ้านนะคะ ที่พี่ท่านไหนที่ต้องการที่จะปล่อยพระเนี่ย เราเจอกันในปั๊มเอยในห้างเอยอย่างเงี้ยนะคะ ง่าย ๆ แถวบ้านพี่ๆได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทางร้านเราสนใจจะไปเช่าพระนะคะ ก็โอเคค่ะ มาถึงก็ดูพระตรวจเช็คต่างๆ ว่าใช่รุ่นที่เล่นไหมแบบไหนยังไงนะคะ เนื้อไหนบล็อกไหน ก็คุยราคากันนะคะ ทางร้านเรานะคะ รับเช่าพระเครื่องพระบูชายอดนิยมทุกชนิดนะคะ พี่ๆที่อยู่ทางบ้านเนี่ยมีแบบไหนลองส่งรูปมา ถ้าเกิดถูกใจเราก็นัดเจอกันได้นะคะ
อ่ะเนี่ยค่ะ พี่นับก่อนนะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็เป็นพระที่เราได้เช่ามานะคะ พี่ทางบ้านส่งรูปพระรายละเอียดตามนี้ค่ะ